โอ้ยอ้ายมื้อนี้เมนูหยังให้เมียกินน้อ
ผัดไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
โอ้หน่อไม้ดองโอ้เมนูโปรดของเมียเลยนะเนี่ย
ดับแรก เอาไก่ลงซะก่อน
ไส้อะไร
ตำพริกและเด็ดใบกะเพรา
โอ้เอาพริกใส่แล้วเหรอ
คั่วไก่ คั่วไก่ให้สุกซะก่อน
อืม
แล้วไปบักพริกเนี่ยที่ได้กินบ่มื้อเนี่ย
แล้วแล้ว
นะ
ดีไหม
ไก่สุกแล้วก็นะ เอาพริกใส่ ลงไป ผงนัว ใส่ลงไป แนวมันแซ่บเพิ่มรสชาติผงนัว
อืม
ใส่ลงไป อืมใส่ลงไป เพิ่มสีสัน ความหวาน มีหยังใส่ลงไปให้เบิดมันยังแซ่บ นี่มันละ
ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
อืม เอาอันนั้นเดียว
อิหยัง
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
อืม
จัดไป
ป๊า ด
<laughs> น้ำมันหอยสะใจบ่พอบ่น้ำมันหอยอ่ะ
พอละ
<laughs>
คั่วให้เข้ากัน
โอ้โอ้โอ้ จึ๊บ
คั่วให้เข้ากัน
หอมมาแล้วหอมมาแล้ว อืม
คั่วเข้ากัน พอได้ที่ก็ นี่เลยหน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง
ใส่ลงไป ผัดให้เข้ากัน
อืมสีสันน่ากินแล้ว
หยอดน้ำหน่อยนะ
อืม
ผู้ใดชอบน้ำหลายก็ใส่หลายผู้ใดชอบน้ำน้อยก็ใส่น้อย นะบัดนี้นี่ ปิดฝาไว้ก่อนข้าวนะ
อืม
อ่าสุกแล้วมาโอ้เดือดละ จักหน่อยเอาเด็ดกะเพราใบกะเพราให้พี่เบิ่งดู โอ้ยเฮ็ดหยังไว้จังซั่นน่ะเพิ่นบ่ให้เอาสากกะคุกคากัน
เป็นหยัง
หัวสิป๋า
ปลายุติจังแซ่บเออเอาวางไว้นี่ละสั่น
กระจักเราเพิ่นว่า กินก่อน
โอ้ใบกะเพราหอม
ว้ายแซ่บครับ กิน อ่าแซ่บครับแซ่บนะ
อืมสุดยอด
นี่เราสูตร
สูตรเด็ดเด็ด
ผู้เฒ่า พาเฮ็ดกินแต่น้อยเท่าใหญ่เขามีหน่อไม้อะผัดเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
ไก่ อร่อยแซ่บนัว
นี่แหละ
พี่
ได้แล้วเจ้า
<coughs> จ้า
มา ใส่ใบกะเพราลงไป
ชุบ
ใบกะเพราก็ต้องใบกะเพราป่าได้ยังหอม
อืมใบกะเพราปลูกเองนะจ๊ะหลังบ้านเยอะแยะเลยยิ่งตะหนาฝนใบกะเพราหลาย
ไปหามาแต่ทงให้ทงนาใบกะเพรา
มาปลูก
ต้องอยู่น้ำไห้นามันยัง หอม
โอ้สีสันหอม อืมหอมจริงพี่ใบกะเพรา
โอ้หอม นะได้ที่แล้ว
ปะปะปะ หิวข้าวแล้วสายแล้ว
อ่า โอ้ยหอมคัก ไปเอาไปกิน
อือหือ
โอ้สุดยอด
สุดยอดมาก